สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านและก็ทุกๆคนนะครับผมวันนี้กลับมาพบกับผมเฮียเป็ดอีกแล้วนะครับอย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่าวันนี้หลังจากนี้ผมจะมาสอนเรื่องเทคนิคการดูเขาไพ่บาคาร่านะครับเรามาดูกันเลยครับว่าเราจะเจอสถานการณ์อะไรบ้างนะครับเพื่อนๆนะดูคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับแล้วผมจะอธิบายอย่างละเอียดให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ ตอนนี้นะฮะผมใส่ไปที่แดงนะทำไมผมถึงใส่ไปที่แดงเพื่อนๆดูตามกราฟรองนะครับกราฟรองตอนนี้กราฟทึบ กับกราฟไม้ขีดเป็นสีแดงนะครับแล้วก็กราฟโป่งนะครับมีสีน้ำเงินนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะเราจะเลือกแทงสีที่มากกว่านะครับอันนี้เขาเรียกกราฟไพ่2ต่อ1ฮะเทคนิค2ต่อ1ครับคือเลือกแทงสีที่มากกว่านะครับเพื่อนๆนะ เรามาดูกันเลยฮะตอนนี้โอ้โห6แต้มสวยครับ สายบาคาร่าออนไลน์บาคาร่ามือถือคาสิโนเกมสดนะครับใครอยากมีห้องดีๆเล่นหรืออยากได้คำปรึกษาดีๆจากผมนะฮะแอดมาหาผมได้เลยนะครับผมพร้อมที่จะอธิบายเทคนิคทุกๆอย่างให้กับทุกท่านอย่างละเอียดแน่นอนครับผมมาตอนนี้ผมใส่ไว้ที่น้ำเงินนะฮะแต่กราฟรองเราดูกราฟรองสถานการณ์ใหม่แล้วเห็นไหมทำไมผมถึงใส่มาที่น้ำเงินทั้งๆที่กราฟรองเราบอกให้ใส่ไปที่แดง เพื่อนๆคิดนะฮะ ตอนนี้เราจะไม่ดูตรงนี้แล้วฮะตรงนี้มันแค่ 75% นะฮะแต่หัวใจหลักคือตรงไหนเพื่อนๆหัวใจหลักคือกราฟหลักนะฮะเรามาดูกราฟหลักเห็นไหมตอนนี้3แถวล่าสุดมันเป็นเขาไพ่ปิงปองนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันน่าจะออกมาเป็นสีน้ำเงินนะฮะ การดูกราฟบาคาร่านะครับกราฟหลักนะฮะเราต้องดู4แถวล่าสุดนะฮะตอนนี้มันมี3แถวเห็นไหม3แถวตอนนี้ออกเป็นปิงปองรวดเลยเห็นไหมแล้วมันจะครบ4ก็ต่อเมื่อ มันจะครบ4นะครับมันจะครบ4มันจะ คือผมจะอธิบายยังไงดีผมจะบอกว่า3แถวอะ คือ มัน คือ 80% อะ คือถ้า3แถวออกเป็นปิงปองอะ 80% มันจะออกมาเป็นสีปิงปองเหมือนกันนะฮะเพื่อนๆนะเราต้องดูกราฟควบคู่กันไปด้วยนะครับเพื่อนๆนะ บางอย่างมันก็อธิบายยากนะครับเพื่อนๆแต่ผมจะพยายามอธิบายเพื่อนๆได้เข้าใจอย่างถ่องแท้เลยนะเผื่อเพื่อนๆจะได้เอาไปใช้เป็นประโยชน์นะครับเพื่อนๆนะ แล้วตอนนี้นะครับผมเพื่อนๆสถานการณ์ใหม่อีกละเห็นไหม มันมีสถานการณ์เกิดขึ้นใหม่ตลอดเวลานะครับเพื่อนๆนะอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนครับ ปัจจุบันกับอนาคตมันห่างกันแค่วินาทีเดียวเห็นไหมทุกเพื่อนๆพยายามศึกษาให้มากๆครับจะได้นำไปใช้ได้อย่างถูกนะทำไมผมใส่มาที่น้ำเงินนะที่กราฟรองบอกให้ใส่ไปที่แดงเพื่อนๆดูอย่างที่ผมบอกนะฮะให้เราดูสี่แถวล่าสุดใช่ไหมครับเมื่อกี้มันเป็นปิงปองใช่ไหมฮะ ก่อนที่เราจะมาเจอกราฟไพ่ปิงปองสี่แถวเนี่ยมันจะมีน้ำเงินใช่ไหมครับน้ำเงินออกมา2น้ำเงินออกมา2ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอ่ะหมดปิงปองแล้วหมดสี่แถวล่าสุดแล้วกราฟไพ่เปลี่ยนครับ 80% กราฟไพ่เปลี่ยนครับผมเลยคิดว่าผมใส่ไปที่น้ำเงินและมันก็ถูกจริงๆด้วยเห็นไหมครับ เราเปลี่ยนห้องกันดีกว่าแล้วเมื่อกี้น่าจะไพ่หมดตอนนี้ไพ่หมดแน่นอน หรือว่า ห้องมีปัญหาหรือเปล่าทำไมมัน สักครู่นะฮะ โอเคนะครับเพื่อนๆนะเปลี่ยนห้องแล้วนะ อ๋อไม่ได้เปลี่ยนโอเค <laughs> ตาผมลายนิดหน่อยพยายามพูดไปด้วยอัดคลิปไปด้วยครับเพื่อนๆนะต้องเข้าใจผมเลยนะโอเคผมใส่มาที่สีแดงนะครับเพื่อนๆเห็นไหมตอนนี้ก็เจอกราฟไพ่ใหม่อีกแล้วนะครับเพื่อนๆดูกราฟรองนะครับกราฟรองนะฮะตอนนี้ทั้ง3สีนะทั้ง3เกอนะฮะ ออกเป็นสีเดียวกันหมดเลยเป็นสีน้ำเงินนะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอทั้ง3สีเป็นสีน้ำเงินนะฮะเจอ3เขาไพ่เป็นสีน้ำเงินเหมือนกันหรือสีเดียวกันหมดนะฮะให้เพื่อนๆแทงสวนนะครับ ให้เพื่อนๆแทงสวนนะครับเพื่อนๆนะให้เพื่อนๆแทงสวนเขาไพ่นะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยใส่ไปที่ banker นะครับเพื่อนๆมาซะสวยเลยมึง เปิดมา ก้าวหลังครับก้าวหลังเพื่อนๆโอ้โหแตกแตกบวกบวกไปนะฮะโอเคมันดูไม่ยากครับเพื่อนๆพยายามทบทวนแล้วก็ ศึกษาดีๆครับเพื่อนๆมันไม่ได้ยากเลยครับการเล่นบาคาร่านะครับเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถเอาชนะได้เหมือนกันใครๆก็สามารถเอาชนะบาคาร่าได้ครับถ้าเพื่อนๆศึกษามันขยันศึกษานะฮะหรือใครอยากได้เทคนิคบาคาร่านะครับอยากปรึกษาเทคนิคกับผมนะ add ไลน์ผมมาได้เลยผมแปะลิงก์ไว้ให้อยู่ด้านล่างนะครับเพื่อนๆนะ ตอนนี้ผมใส่ไปที่ banker นะฮะสีแดงนะครับผมเพื่อนๆดูกราฟรองกราฟรองคือเห็นไหมอย่างเมื่อกี้เลยฮะอย่างตะกี้เลยฮะเพราะว่าอะไรเพราะมันออกเป็นสีเดียวกันหมดทั้ง3สีนะครับมันออกเป็นสีเดียวกันหมดทั้ง3สีนะฮะเพื่อนๆนะ มันออกเป็นสีเดียวกันหมดทั้ง3สีเพราะฉะนั้นเราต้องใส่ส่วนสีนะฮะเห็นไหม ไม่ได้ยากครับเพื่อนๆคุณก็เก่งได้นะฮะ หวังว่าที่ผมพูดไปเพื่อนๆจะนำไปใช้เป็นความรู้นะครับ ใช้เป็นความรู้นะครับ นะ เย็ดแค่โอเคไม่เป็นไรฮะอย่างที่ผมบอกนะครับอย่างที่ผมบอกนะมันไม่ได้ถูกไป 100% นะครับมันถูกถึง 75% ก็ถือว่าเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเวลาเพื่อนๆน่ะเสียให้กับบาคาร่า1ไม้อย่าไปทบ ทบได้แต่ทบอย่าบ่อยนะฮะเพราะอะไรเพราะยังไงคุณก็มีโอกาสถึง 75% ที่จะเอามาชนะบาคาร่านะครับคุณจะไปเสียให้ตับตาเดียวอ่ะไม่ได้นะครับเพื่อนๆนะถูกไหมการเล่นบาคาร่าอยู่แค่นี้ใจอยู่ที่ใจล้วนๆนะครับเพื่อนๆนะถ้าเพื่อนๆแบบว่า เนี่ยเสียเว้ย ลบเว้ยทบทบทบอย่างเงี้ยคุณเดินเงินไม่เป็นอ่ะคุณเดินเงินห่วยแตกคุณไม่มีทางชนะมันแน่นอนนะตอนนี้ผมใส่มันที่แดงนะครับตอนนี้นะเรามาดูกราฟรองทำไมผมใส่ที่แดงที่แดงก็เพราะว่ามีกราฟโป่งเป็นสีน้ำเงินแล้วก็กราฟทึบกราฟไม้ขีดเป็นสีแดงนะครับผมแทงตามสีนะครับเพื่อนๆนะเทคนิคแทงตามสีนะครับแล้วก็แตกไปอีกแล้วเห็นไหม ที่ผมพูดไปทุกอย่างเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ผมพยายามพูด ประสบการณ์ที่ผมมีนะฮะเผื่อเพื่อนๆจะได้เอาไปใช้แล้ว ชนะมันได้เหมือนผมนะฮะ ตอนนี้ผมใส่ไปที่น้ำเงินนะครับเพื่อนๆนะ เห็นไหมมาดูกันอีกเห็นไหมเราเจอกราฟที่ผมบอกไปเมื่อต้นคลิปนะฮะตอนนี้กราฟรองเป็นสีแดงนะฮะกราฟรองเป็นสีแดงมากกว่าน้ำเงินนะครับเพื่อนๆนะแต่ดูกราฟหลักครับผมบอกว่าไงให้ดู3แถวสุดท้ายนะฮะเขาไพ่ 80% 3 แถวสุดท้ายตอนนี้ผมใส่มาที่ player เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะออกปิงปองแน่นอนครับเพื่อนๆให้ดู3แถวนะ3แถวแล้วก็ครบ4จะเปลี่ยนเขาไพ่แล้วเดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนเทคนิคกันต่อนะฮะเห็นไหม5แต้มเหยียบหัว4นะครับเพื่อนๆไม่ยากเลยครับเพื่อนๆไม่ยากเลยจริงๆเห็นไหม สายบาคาร่าออนไลน์บาคาร่ามือถือคาสิโนเกมสดนะใครขี้เกียจดูคลิปใครขี้เกียจดูคลิปทักมาหาผมได้เลยผมนำบวกทุกวันเพื่อนๆมาเข้าเป็นกลุ่มเข้ามาเป็นสมาชิกเดียวกับผมได้นะครับเพื่อนๆนะ เห็นไหมตาม pattern เดิมเลยนะฮะ เหมือนมันเคยออกมาแล้วเห็นไหมมันเคยออกมาแล้วนะฮะ โอเคนะแต่ผมคิดว่ามันจะออกเหมือนกันทั้งสองรอบอะไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นอะตอนนี้ผมจะเลือก เชื่อตามเทคนิค 75% นะฮะเชื่อตามเทคนิคกราฟรองนะครับเลือกแทงสีที่มากกว่านะครับเห็นไหมที่ผมชี้นี่นะครับโอเค เห็นไหม เจริญพรป๊อก9นะจ๊ะ ไม่ได้ยากครับมีทุนน้อยก็เล่นได้ครับเพื่อนๆนะอย่างวันนี้ผมเอามาแค่100อะฮะ เพื่อน จะ แตกไปสักเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับเพื่อนๆโอเค ตอนนี้นะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่แทงตามสี มาดูแทงตามสีกันบ้างนะครับเพื่อนๆเห็นไหมอย่างที่ผมบอกนะครับกราฟไพ่ปิงปองหมดอ่ะเพราะมันจะไม่ออกปิงปองแล้ว4แถวล่าสุดออกปิงปองจะไม่ออกปิงปองแล้วเพราะฉะนั้นผมจะเชื่อลงที่แดงนะครับผมจะลงที่แดงนะครับเพราะว่าอะไรมันจะเปลี่ยนเขาไพ่นะครับเพื่อนๆนะ มันจะเปลี่ยนเขาไพ่นะ จากประสบการณ์ที่ผมดูมาชนไม่เป็นไรฮะ เปลี่ยนเขาไพ่แล้วเห็นไหม ตามหลักถ้าตามหลักดูจากกราฟอะมันน่าจะออกเป็น ปิงปองต่อถูกไหม มันน่าจะออกเป็นปิงปองต่อถูกไหมแต่มันเปลี่ยนเขาไพ่แล้วเพื่อนๆนะดูนะมันออกเสมอเนี่ยโอกาสที่จะเปลี่ยนเขาไพ่เยอะมากเลยเพราะฉะนั้นผมจะตามปิงปองกันต่อนะฮะ ถ้ามันออกเสมอเพื่อนๆผมบอกไว้เลยว่าโอกาสที่จะเปลี่ยนเขาไพ่มากถึง 90% นะอย่างสมมติว่า พี่เพื่อนๆอยู่ห้อง มังกร มังกรปุ๊บมังกรยาวมาแล้ว6แถว7แถว6แถว6ตัว7ตัว7ขอนอะไรเงี้ยแล้วมันออกเสมอ เพื่อนๆเตรียมตัดมังกรได้เลยเพราะว่ามันเปลี่ยนเขาไพ่แน่นอน5แต้มโอเค เปิดมา สวยเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม เทคนิคครับถ้าเพื่อนมีเทคนิคดีๆเทคนิคบาคาร่าดีๆไม่มีทางเสีย ไม่มีทางเสียให้กับมันแน่นอนนะฮะ เพื่อนๆต้องขยัน ศึกษา อย่างที่ผมเคยบอกทุกๆครั้งทุกๆคลิปอะว่าคุณจะขึ้น คุณจะสอบข้ามชั้นอยู่ป.1 จะขึ้นป.2 คุณก็ต้องสอบ ถ้าคุณจะเล่นบาคาร่าเก่งคุณก็ต้องศึกษา ตอนนี้ผมใส่มาที่แดงนะฮะใส่ที่แดงเพราะว่าดูจากกราฟรองนะครับกราฟรองตอนนี้เป็นสีเหมือนกันนะฮะสีเหมือนกันทั้ง3สีนะฮะตอนนี้ผมจะเลือก แทงตามสีแต่จริงๆเทคนิคอ่ะมันบอกให้แทงส่วนสีนะฮะแต่เราต้องมาดูกราฟรองนะฮะกราฟหลักนะครับเพื่อนๆหลังจากที่มัน ออกทายเกมมาสักครู่นี้นะฮะ ผมว่ามันจะเปลี่ยนเขาไพ่มันจะไม่ขึ้นมาแดง2แถวหรือน้ำเงิน2แถวแล้ว ทีเนี้ยมันจะออกมาเป็นปิงปอง เห็นไหม ผมคิดว่ามันตั้งแต่มันตัดทายเกมมามันน่าจะเปลี่ยนเขาไพ่นะครับผมเปลี่ยนเขาไพ่ผมก็เลยตามปิงปองกันต่อนะฮะ บวกบวกแตกๆไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจอะไรหลายๆอย่างแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมจะแทงอีก1ครั้งนะฮะ1ครั้งนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะจบคลิปกันแล้วผมจะเล่นอีก1ครั้งนะฮะ โอเคเรามาดูกันต่อเลยนะครับเพื่อนๆเอาไหนน้ำแดงแดงแดงเอาเห็นไหมเราตอนนี้เราอยู่กราฟรองนะกราฟรองที่เป็นแดงแดงแดงนะครับถามสีเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นนะเราจะแทงตรงข้ามนะครับผมโอเคเห็นไหมฮะเพื่อนๆไม่ได้ยากครับการเล่นบาคาร่าใครที่อยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับผมแอดไลน์มาเลยครับอยู่ด้านล่างนะครับผมเพื่อนๆนะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับใครสงสัยอะไรแอดไลน์มาได้เลยครับสวัสดีครับ